สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงนะครับเมื่อนี้ในวันพฤหัสนะครับที่ สิบสี่ นะครับผม สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะมาแกะกล่องนะครับผมรีวิวคีย์บอร์ดมือหนึ่งนะครับ Pastel Siamkey วัน นะครับเป็น คีย์บอร์ดราคาประหยัดสำหรับผู้เริ่มต้นเป็นรุ่นที่บ่จุกจิกหมายถึงว่า บ่มีจังหวะลบบ่มีเสียงลบสินะครับมันอยู่ในเสียงอยู่ในเครื่องทั้งหมดนะครับตัวนี้จะส่งไปที่ คุณเจริญจิตนะครับ ออยู่ที่อำเภอ ถ้ำพันลานะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมพร้อมกับหนังสือโน้ต นะครับแล้วก็คู่มือภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับผมเบอร์โทรครูเที่ยงกับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับผมอ่ะโอเคมา แกะกล่องกันเลยนะครับพร้อมขาตั้งนะครับผม ตัวนี้จัดไป พร้อมขาตั้งนะครับขาตั้งแบบตัว X นะครับ ครับสั่งเข้ามาได้นะครับเหนือใต้ นะครับออกตกภาคกลางนะครับกรุงเทพปริมณฑล สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับนอกจากขานะครับนอกจากขาหนังสือโน้ตหนังสือคู่มือ นะครับก็จะมี stand วางโน้ตนี่เป็น stand วางโน้ตแล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี นะครับอันนี้จะอยู่ในกล่องนะครับ ออกมา เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ยังบ่ได้แกะนะครับ ชึบ อึ๊บ เดี๋ยวมาเบิ้งนะครับเรามาดูนะครับด้านหลังนะครับจะมี ช่องใส่ถ่านนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นถ่านถ่านใหญ่นะครับถ้าบ้านเฮาก็จะเป็นถ่านไฟฉายนะครับถ่านถ่านไฟฉายสมัยเก่า นะครับผมใส่ทั้งเบิดนะครับหก หกก้อนนะครับ ใช้หมดหกก้อนนะครับใส่ไฟเก้าโวลต์ทั้งสิบสองนะครับได้นะครับเก้าโวลต์ทั้งสิบสองโวลต์นะครับ น้ำหนัก นะครับก็บ่ได้หนักนะครับเบานะครับน้ำหนักเบาถือง่าย นะครับเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วยช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับช่องหูฟัง แล้วก็ช่องเป็นเอานะครับใส่ต่อได้สองรูปแบบนะครับครูจึงอธิบายไปหลายคลิปแล้วเนาะตัวนี้ ยู เอส บี นะครับเปิด เอ็ม พี สาม ได้ Micro เอส ดี card ก็เปิด เอ็ม พี สาม สองช่องคือกันนะครับ อันนี้เป็น มิดี้ นะครับเป็น มิดี้ Type B ก็คือจังสายเครื่องปิ้นนะครับตัวนี้เป็น Sustain นะครับตัวที่ ใส่เหยียบเวลาเล่นเปียโนนะครับ เดี๋ยวแกะอะแดปเตอร์นะครับ ทดสอบเช็ค ใส่ถ่านได้นะครับใส่ถ่านได้ใส่ ใส่ถ่านใช้อะแดปเตอร์ได้นะครับแต่ต่อแบตเตอรี่ก็ได้นะครับแต่ว่าต่อให้ถือขั้วก็แล้วกันนะครับ ถ้าต่อแบตเตอรี่นี่ขอให้ต่อให้ถูกขั้วนะครับ จะมาเสียบอะแดปเตอร์ นะครับผมอะแดปเตอร์นะครับก็เสียบปั๊บนี่นะครับ แล้วก็ สาย นะครับสายเสียงนะครับใช้เป็นแบบแจ็ค R อาร์ ซี เอ หรือแจ็คหัวบัวก็ได้นะครับแล้วแต่เอื้อนนะครับ ปิด volume ก่อนนะครับเปิดสวิตช์โอเคนะครับ สัญญาณมาเรียบร้อยนะครับ คุณจะเช็คริมเนาะแต่ละริม เปิดขึ้นมาจะเป็นเสียงเปียโนนะครับ โอเคครับผมดังทุกริมนะครับ ลำโพงดังสองข้างนะครับผม pitch bend อ่า โอเคนะครับ pitch bend ใช้ได้นะครับ pitch bend ใช้ได้ volume นะครับ อ่าใช้ได้ปกตินะครับผม ทีนี้เรามาทดสอบเสียงนะครับโทนนะครับเวลากดเสียงปุ๊บกดเร็วๆจังหน่อยนะครับ นะครับผมอันนี้เป็นเสียงออร์แกนนะครับหนึ่ง สาม สี่เปลี่ยนเปลี่ยนจังหวะเรามากดตรงนี้นะครับอันนี้คือกดปุ๊บขึ้นมาโบเลโลนะครับกด finger โซโล่ อ่าโอเคนะครับผมอันนี้คือจังหวะโบเลโรนะครับผมเราสามารถ memory save ได้สี่เสียงนะครับนี่ครับปุ่มนี้ นะครับส่วนหน้าจอนี่ชัดเจนนะครับหน้าจอเป็น อ่าหน้าจอ แอล อี ดี นะครับเป็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับมีกดคอร์ดนะครับเราต้องกด finger ตรงนี้ก่อนนะครับปุ่มสำคัญคือปุ่ม finger ตรงนี้นะครับกดปุ๊บ อ่ามันจะขึ้นคอร์ดนะครับเราสามารถฝึกจับได้นะครับนี่ฝึกกดฝึกจับได้ นะครับถ้าขึ้นลักษณะนี้แสดงว่า กดคอร์ดได้นะครับ อ่าถ้าถ้าไม่มีรูปมือตัวนี้ finger ตัวนี้ต้องดูรูปมือนะครับต้องให้มีรูปมือชี้ปุ๊บ อ่ามันจึงจะขึ้นมันจึงจะขึ้นคอร์ดนะครับผม อ่านี่คือจุด สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ tempo ก็ปรับตรงนี้นะครับช้าเร็ว ปรับช้าเร็ว ช้าลงก็ลบนะครับกดแช่ก็ได้หรือว่ากดย้ำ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 ก็ได้นะครับ นะครับผมทีนี้เปลี่ยนจังหวะก็เอามากดปุ๊บอ่า จังหวะคุณยังจะรับแจ้งไปในหนังสือนะครับอ่า อ่าสังเกตว่าถ้าเกิดความเร็วมันช้าใช่ไหมครับสมมติว่าเมื่อกี้เราเล่นอยู่โบเลโรอ่า ประมาณ อ่าส่วนคุณยังลดลดความเร็วไปที่ จัก เจ็ดสิบเนาะอ่าเจ็ดสิบ ทีนี้คุณยังไปปรับไป เป็นจังหวะ ลำซิ่งนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง อ่าสังเกตว่ามันจะช้าใช่ไหมครับเราแทนที่เราจะกด อ่าบวกให้มันขึ้นมาเป็นเรากดสองปุ่มพร้อมกันนะครับกดปุ่ม tempo สองปุ่มพร้อมกัน อ่ามันก็จะกลับไปจังหวะ standard ของเขานะครับนี่เริ่ม finger อ่า อ่าปุ่มหยุดสามารถหยุดได้สองปุ่มนะครับถ้าปุ่มนี้หยุดเลยนะครับหรือถ้าเป็นปุ่มนี้ เป็นสามารถ อันนี้สามารถแบบมีจบแบบมีลีลาหน่อยนะครับใช้ปุ่มนี้นะครับ อ่า intro หรือว่า ending ตรงนี้ นะครับใช้ได้สองแบบจะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย อ่าถ้าขึ้นตรงนี้ก็จะมีขึ้นแบบมีลีลาหน่อยนะครับ ปึ๊บสมมตินะครับ เราจะขึ้นแบบให้มีลีลาหน่อยนะครับเรากดตรงนี้ นะครับ มาเลย อ่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแบบเรียกว่า intro หรือ ending นะครับ จำง่ายๆปุ่มสีแดงสองปุ่มนี้นะครับเริ่มเริ่มหรือจบได้ทั้งสองปุ่มเลยนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับ คีย์หกสิบเอ็ดคีย์มาตรฐานนะครับ มี touching touching คือ touch response ก็คือนำน้ำตามน้ำหนักมือกดเบา กดแรง อ่าครับ กดเบาเสียงเบากดแรงเสียงดังนะครับอ่าถือว่าอันนี้ก็เป็นอีก อ่า คุณลักษณะอ่าคุณลักษณะของรุ่นนี้นะครับผม อ่าโอเคครับผมท่านสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ เบอร์ครูเที่ยงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ